ภาษีง่ายๆ ง่ายพร่อง
ก็สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าอธิบายก่อนว่าจริงๆแล้วที่ทำรายการตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นการทดลองออกอากาศเฉยๆ เพราะว่าตั้งใจว่าจะทำทั้งพอดแคสต์แล้วก็ Clubhouse ไปด้วยกันครับ ถ้าสามารถทำไหวเนาะ เพราะว่าโดยปัจจุบันเนี่ยผมเองก็มีงานหลายอย่างที่ต้องทำในส่วนของภาษีที่เกี่ยวข้องแล้วก็จัดรายการอื่นด้วยนะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นรายการที่มีประโยชน์กับคนฟังแล้วมีคนฟังเยอะระดับหนึ่ง ที่พอจะต่อยอดหรือมีแบบได้พูดคุยกับคนอื่นใน Clubhouse บ้างเนี่ยก็ยินดีนะครับ สวัสดีอาจารย์อธิพัฒน์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ คอนเซ็ปต์ของรายการนี้นะครับเล่าแบบนี้สั้นๆก่อนนะครับ มันคือรายการภาษีง่ายพร่องนะครับ ถ้าใครคุ้นเคยเนี่ยอาจจะเคยได้ยินผมทำรายการนี้ใน YouTube นานละกับออมันนี่เนาะก็เป็นรายการตอบปัญหาภาษีที่เอาปัญหาภาษีที่คนชอบถามมารวบรวมตอบให้มันสั้นๆอะไรเงี้ยครับประมาณ3นาที5นาที แต่ว่า รายการนี้มันเริ่มจากความคิดที่ว่าผมอะ ไม่เชื่อว่าภาษีเป็นเรื่องง่าย ฟังดูแล้วย้อนแย้งกันนะครับ คือผมเองไม่เคยเชื่อว่าภาษีเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายเลย แล้วก็คิดมากับตัวเองมาตลอดในฐานะคนทำงานเรื่องด้านภาษี ก็ไม่เคยรู้สึกว่าภาษีเนี่ยมันจะเป็นเรื่องง่ายได้เลย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราพยายามจะทำให้มันง่ายขึ้น โดยการเลือกที่จะเรียนรู้บางเรื่องที่มันจำเป็นกับเรา โอกาสอันดีในการทำ Clubhouse นี้ก็เป็นช่วงหนึ่งที่เราเลือกมาเพื่อที่จะพูดคุยบางประเด็นที่จะมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่เข้ามานะฮะผมไม่ได้เปิดให้ยกมือถามตอนนี้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดพูดจบแล้วหรือว่ามีเวลาเหลือพอที่จะคุยกันได้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะเปิดช่วงท้ายให้คุยกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครฟังไม่ทันวันนี้ก็ไม่ต้องคิดมากนะครับโอ้ก็บอกทำไมเขาฟังกันอยู่ เอาเป็นว่ามีอาจจะน่าจะมีย้อนหลังในพอดแคสต์เพราะตอนนี้อัดไว้แล้วนะครับ ประมาณนี้โอเค เริ่มต้นจากหัวข้อครับก็เล่ากันจริงจังนั่นนึงก็คือมันเป็นคำถามบ่อยมากครับว่าพี่ไม่ยื่นภาษีจะเจอตรวจย้อนหลังไหมอันนี้เป็นคำถามหนึ่งเนาะกับอีกคำถามหนึ่งที่เจอบ่อยๆ ก็คือว่า พี่ครับถ้าผมแบบกลับใจจะมายื่นภาษี ผมจะโดนตรวจภาษีย้อนหลังไหมเนี่ยฮะสองคำถามนี้มีมาด้วยกันตลอดนะครับ ก็จะเป็นคำถามที่แบบเอ้ยตกลงมันควรจะยื่นหรือมันควรไม่ควรจะยื่นเนาะ ถ้าให้ตอบแบบตรงๆก่อนเลยนะครับ เวลาพูดอย่างเงี้ยครับว่าไม่ยื่นภาษีจะเจอย้อนหลังไหมหรือยื่นภาษีกลับตัวกลับใจมายื่นภาษีทำไม่ถูกต้องจะเจอย้อนหลังหรือเปล่า ตอบตรงๆว่า ไม่รู้ครับ อันนี้พูดกันแบบจริง ๆ ก่อนคือไม่รู้ เพราะว่าต้องอธิบายแบบนี้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในการตรวจสอบภาษีเนี่ยมันเกิดจากการตรวจสอบเป็น ปีต่อปีแล้วกันเนาะถ้าพูดเป็นภาษีบุคคลธรรมดาผมยกตัวอย่างแบบมันคือปีต่อปีอะฮะดังนั้นการยื่นปีนี้เนี่ยมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าเรากำลังจะทำให้ถูกต้องในปีนี้ เช่นเดียวกันถ้าไม่ยื่นก็แปลว่าเลือกที่จะทำไม่ถูกต้องเนาะเพราะการยื่นเป็นหน้าที่ใช้คำนี้ก่อนการยื่นภาษีเป็นหน้าที่อันนี้พูดในขอบเขตของสรรพากรก่อนนะครับเพื่อให้เห็นภาพการยื่นเป็นหน้าที่อย่างเช่นการยื่นภาษีเงินได้ภาษีมูลค่าเพิ่มทั้งหลายถ้ามันมีหน้าที่ต้องยื่นก็เป็นหน้าที่ที่เราต้องทำ พอบอกแบบนี้ปั๊บ มันจำกัดปีก็คือถ้ายื่นปีนี้ โอกาสที่ปีนี้จะไม่โดนตรวจมันอาจจะน้อยลง นึกภาพดูแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าที่ผ่านมาที่เราไม่เคยยื่นเลยเนี่ยจะไม่ถูกตรวจอันนี้พูดในแง่ของกฎหมายเนาะคือถามว่าสิทธิ์มันยังอยู่ไหมมันอยู่อยู่แล้วครับเพราะกฎหมายมันเป็นเรื่องของปีต่อปีการทำผิดความผิดเก่ายังอยู่เช่นพูดง่ายๆถ้ายกตัวอย่างแบบคนทั่วไปถ้าวันนี้เรากลับตัวเป็นคนดีอะครับ มันไม่ได้แปลว่าความผิดที่เราเคยทำมามันถูกลบล้าง แต่ประเด็นคือจะถูกตรวจสอบไหมมันอยู่ที่ประเด็นของกฎหมาย หลายคนก็เลยบอกอ้าวพี่ถ้าแบบงั้นผมก็ไม่ยื่นดีกว่าเปล่าเพราะว่าถ้ายื่นไปแล้วยังไงก็ต้องถูกตรวจ หรืออาจจะถูกตรวจก็ได้ถ้าไม่ยื่นก็ไม่ถูกตรวจมากกว่าใช่หรือไม่ ลองคิดแบบนี้นะครับกฎหมายเนี่ยมันเป็นเรื่องของการตีความมันเป็นเรื่องของกระดาษเป็นเรื่องของตัวอักษรที่เขียนขึ้นมาเนาะแต่คนที่ตรวจภาษีเราคือคนครับ ผมแชร์มุมนี้แล้วกันนะคนที่ตรวจภาษีของเรามันคือคน คนที่ตรวจภาษีของเราคือคนคือสรรพากรสรรพากรเป็นคนแน่นอนฮะแม้ว่าจะใช้ระบบในการสแกนตรวจแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือคนเขาจะมาพูดคุยมาตรวจกับเรา การที่สรรพากรเป็นคนตรวจเนี่ยมันแปลว่าถ้าเกิดสมมุตินะครับคุณเป็นสรรพากรลองโยนภาพตัวเองกลับไปว่าถ้าเราเป็นสรรพากรเราเจอคนผู้เสียภาษี2คน ผู้เสียภาษีคนแรกบอกเราว่า ไม่เคยยื่นภาษีเลยครับ กับผู้เสียภาษีคนที่2บอกเราว่า พี่ครับปีที่ผ่านมาปี2ปีนี้ผมเริ่มยื่นได้ถูกต้องแล้วครับแต่ว่าที่ผ่านมาผมไม่เคยยื่นเลย ในมุมของความเป็นมนุษย์แล้วกันนะฮะ ผมว่าคนหลังน่าจะโดนน้อยกว่านะอันนี้ผมแชร์ประสบการณ์นะผมแชร์ในมุมมอง ผมคิดว่าคนด้านหลังคนหลังเนี่ยคนที่2เนี่ยน่าจะโดนน้อยกว่านะ เพราะมันเป็นอะไรที่เห็นว่าคนเขาเริ่มจะทำถูกต้องแล้ว เพราะถ้าเกิดสรรพากรบอกว่าอันนี้ผมคิดในแง่ในมุมของผมเองแล้วกันนะถ้าบอกว่ายื่นไม่ยื่นเราตรวจเท่ากันหมดเลยก็ไม่มีใครคิดจะทำให้ถูกต้องเนาะถ้าเราดูนโยบายของกรมสรรพากรที่ผ่านมาแล้วกันผมว่าที่ผ่านมาเนี่ยกรมสรรพากรพยายามอย่างหนึ่งคือพยายามจะบอกว่า มายื่นภาษีถูกต้องมาเริ่มต้นใหม่มาทำนู้นให้ถูกต้องทำนี้ให้ถูกต้องกันนั่นคือการเชิญชวนแบบหนึ่งเนาะซึ่งคงเชิญชวนแบบว่าลบล้างความผิด 100% ไม่ได้ แต่ว่ามันเป็นแนวโน้มที่ดีกว่าถ้าเกิดเราจะทำให้ถูกต้องนะครับ หลายคนก็จะเถียงผมต่ออันนี้ผมเจอบ่อยมากก็จะโดนเถียงต่อครับบอกว่าเฮ้ย พี่แต่เพื่อนผมคนเนี้ยไม่เคยยื่นภาษีเลยนะพี่เป็น 10-20 ปีเลยตอนนี้รวยมากเลยแล้วเขาก็ไม่เคยโดนตรวจย้อนหลังเลยพี่ ก็แปลว่ามันไม่โดนตรวจทุกคนใช่ไหมใช่ครับมันไม่โดนตรวจทุกคน บางคนโชคดีอาจจะไม่โดนเลยก็ได้ครับทำผิด อาจจะไม่โดนเลยก็ได้ เพราะไม่เจอ แต่ไม่ได้แปลว่าเรา คนตอนที่เราเลือกตอนนี้เราจะเป็นคนโชคดีเหมือนเขาเราอาจจะเป็นคนโชคร้ายก็ได้ครับ เราอาจจะเป็นคนโชคร้ายสุดๆก็ได้ครับที่พอเราตั้งใจจะทำผิดแล้วเราอาจจะเจอหรือเราตั้งใจว่าเฮ้ยฉันจะไม่ยื่นแบบเขาสุดท้ายเราไปเจอย้อนหลังหนักกว่าเดิมเพราะว่าการทำแบบนี้เนี่ยเมื่อโดนตรวจแล้วอำนาจกฎหมายมันมีนะครับมันอยู่ที่ว่าจะใช้กับใครอันนี้ผมก็พูดแบบแฟร์ๆนะผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่อยู่ที่ว่าจะบังคับใครมากกว่าหมายถึงใครเจอโดนตรวจ แต่พูดแบบนี้ต่อดีกว่า ในอนาคตครับผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าการถูกตรวจพวกนี้จะง่ายขึ้นด้วยระบบด้วยเทคโนโลยีด้วย กฎหมายใหม่ๆต่างๆด้วยเทคโนโลยีต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันช่วยให้การตรวจสอบเนี่ยเน้นโดยการใช้ระบบมากกว่าคน เนาะ พอใช้ระบบมากกว่าคนแปลว่าการสกรีนการตรวจสอบหรือการเชื่อมโยงข้อมูลมันจะไวขึ้น คนที่ทำผิดก็มีโอกาสที่จะถูกตรวจสอบมากขึ้นอันนี้อ้างอิงตามแนวทางกรมสรรพากรซึ่งถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไว้ค่อยมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งละกันแต่ว่าโดยรวมผมว่าโอกาสมันเกิดขึ้นนะครับทีนี้พอโอกาสมันเกิดขึ้นเราโดนตรวจแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันมีประเด็นอีกนิดนึงที่อยากจะเล่าต่อให้ฟังนะครับเรื่องของโทษครับ เรื่องของการผิด การทำความผิดเนี่ยในมุมของกฎหมายมันมีความผิดอยู่2แบบ แบบแรกคือผิดแบบตั้งใจผิดเลย คุณมีหน้าที่ยื่นภาษีคุณมีหน้าที่ยื่นและเสียภาษีคุณไม่ทำเลยเนี่ย พอคุณเลือกที่จะทำแบบนี้โทษของมันเนี่ยมันจะมีการย้อนหลังที่สูงกว่าคนที่ ยื่นภาษีไม่ถูกต้องใช้คำนี้แล้วกัน สมมุติว่าเราไม่พูดถึงคนดีที่ยื่นถูกต้องนะฮะเราพูดใน2มุมมุมแรกคือคนที่เลือกที่จะยื่นภาษีไม่ถูกต้อง แล้วก็ขอโทษเอาใหม่ดีกว่ามุมแรกคือมุมของคนที่เลือกจะไม่ยื่นภาษีเลยไม่เสียภาษีเลยหนีไปเลยแล้วกัน อันเนี้ยโทษมันจะหนักกว่าคือกฎหมายมีอำนาจย้อนหลังมากกว่าครับสามารถตรวจสอบย้อนหลังไปได้ผมสรุปง่ายๆคือประมาณ10ปี ความผิดณวันนี้ถูกตรวจสอบย้อนไปได้10ปี กับอีกคนหนึ่งที่จงใจยื่นผิด ยื่นไม่ถูกต้องเลย ตั้งใจยื่นให้มันแบบไม่ตรงความเป็นจริงเลย กฎหมายเนี่ยย้อนหลังเขาได้แค่5ปี อันนี้แค่พูดใน concept การยื่นนะครับยื่นถูกยื่นผิดยังไม่คุยเลยนะ แค่เลือกที่จะยื่นกับไม่ยื่นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันต่างกันแบบนี้แล้ว ถ้าคุณไม่ยื่นคุณทำผิดคุณโดน10มีโอกาสโดนตรวจย้อนหลัง10ปีอันนี้ตีความตามกฎหมายนะครับ แต่ถ้าคุณยื่นแล้วยื่นผิด คุณยังโดนตรวจน้อยกว่าคนแรกเลย คุณโดนแค่5ปีคือพูดง่ายความเสี่ยงคุณลดลงไปครึ่งหนึ่ง แต่มันมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าการไม่ยื่นเลยเนี่ยแปลว่าถ้าไม่เจอคือไม่เจอ แต่การยื่นเนี่ยมันเหมือนกับเอาข้อมูลไปให้เขาดู มันอาจจะมีโอกาสเจอมากกว่าตอนนี้ต้องอันนี้ถ้าพูดในมุมว่ามันเป็นความเสี่ยงมันเป็นความเสี่ยงที่ต้องเลือกเอาครับว่าจะเสี่ยงแบบไหน ถ้าคุณเสี่ยงที่จะเปิดเผยข้อมูลเอาข้อมูลเข้าไปข้อมูลที่ไม่ถูกต้องก็ตามเนี่ย เวลาตามหลังเนี่ยมันน้อยกว่า แต่ถ้าคุณเลือกที่จะไม่เอาข้อมูลเข้าไปเลยเนี่ยเวลามันยาวกว่าครับมันคือ10ปี แต่ทีนี้ถ้าพูดในมุมของการยื่นแบบไม่ถูกต้องไม่มากหรือผิดผิดถูกถูกหน่อยๆในมุมแบบอาจจะทำถูกสัก 70-80% แล้วอาจจะมี 20% ที่ผิดเนี่ยไอ้อำนาจตรวจสอบเมื่อกี้ครับของคนที่ยื่นภาษีที่ผมบอกว่า5ปีเนี่ยโดยปกติทั่วไปสำหรับคนที่ยื่นแบบไม่ได้ผิดร้ายแรงนะครับมันจะโดนแค่ย้อนหลังได้แค่2ปีเท่านั้นครับ เห็นสโคปของความเวลาที่มันลดลงไปอีกไหมฮะ งั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับมันเป็นความแฟร์อย่างหนึ่งก็คือถ้าคุณเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลยคุณจะมีโอกาสโดนตรวจนานโดนตรวจย้อนหลังนานมากกว่า ถ้าคุณเลือกที่จะทำแบบผิดคุณอาจจะโดนย้อนหลังแหละแต่ก็ยังน้อยกว่าคนที่เลือกที่จะแบบตั้งจงใจทำผิดเลย แต่ถ้าคุณแบบไม่ได้ตั้งใจทำผิดเนี่ยไอโอกาสที่มันจะตรวจสอบคุณเนี่ยมันจะเหลือแค่2ปี ซึ่งโดยปกติทั่วไปคนที่ยื่นภาษีครับมักจะโดนย้อนไม่เกิน2ปี อันนี้พูดในมุมที่ผมเจอนะครับจากประสบการณ์บางคนถ้าโชคร้ายจริงอาจจะโดนมากกว่านั้นนะแต่ในมุมที่ผมเจอประสบการณ์จริงผมโดนก็ผมเห็นว่าก็ไม่เกิน2ปี ส่วนใหญ่ อันนี้คือสิ่งที่กฎหมายกำหนดให้เราทำครับ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องมานั่งพิจารณาว่าเราจะเลือกทางไหนเวลาผมสอนเรื่องภาษีหรือเวลาได้คุยเรื่องภาษีก็ตามครับ ในมุมผมคิดว่า คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะทำแบบไหนเนาะเราจะไม่พูดว่า ส่วนตัวแล้วกันอันนี้ขออนุญาตพูดว่าเป็นส่วนตัวนะครับส่วนตัวผมจะไม่บอกว่า คนที่ยื่นภาษีเป็นคนดีคนไม่ยื่นภาษีเป็นคนเลว ผมจะไม่ตัดสินคนด้วย คำพูดแบบนี้แต่ผมคิดว่าในฐานะที่เราบริหารจัดการเงินการไม่ยื่นภาษีการทำไม่ถูกต้องตามกฎหมายแปลว่าคุณกำลังรับความเสี่ยง ถ้าพอพูดถึงตรงนี้เนี่ยผมชวนคุยเรื่องวางแผนภาษีไปด้วยแล้วกันนะครับไหนๆพูดแล้วขออนุญาต ตามต่อไปเลย เวลาเราพูดถึงคำว่าวางแผนภาษีเนี่ยเรากำลังใช้ผลของมันณวันนี้ ใช้ผลของมันณวันนี้หมายความว่ายังไงหมายความว่าสมมติคุณเลือกที่จะวางแผนด้วยการซื้อสมมติถ้าเป็นบุคคลธรรมดาซื้อประกันซื้อกองทุนหรือลดหย่อนต่างๆช็อปดีมีคืนทั้งหลายเนี่ยคุณเลือกสิทธิ์ที่จะใช้วันนี้ แล้วมันก็จะลดภาษีณวันนี้ แต่สิ่งสำคัญคือถ้าคุณเลือกวางแผนภาษีผิดใช้คำว่าเลี่ยงหรือหนีไปเลยเนี่ย มันไปเพิ่มความเสี่ยงที่เมื่อกี้เราคุยกันครับคือฝั่งที่จะถูกตรวจสอบในระยะเวลาที่นานขึ้น อันนี้คือการเลือกวิธีวางแผนภาษีที่ผิดหนึ่งเรื่องกับอีกเรื่องนึงที่เกิดขึ้นคือ ไอ้ตรงที่คุณเลือกไปเนี่ย มันจะช่วยประหยัดเงินคุณได้จริงๆหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่ เพราะเวลาทำผิดเรื่องภาษีสิ่งที่โดนตามมานะครับมันก็จะไม่ใช่แค่ภาษีแล้วเนื่องจากมันเป็นกฎหมายมันก็จะมีทั้งโทษที่ต้องปรับตามความผิดอาญาทั้งหลายนะครับอาจจะโดนค่าปรับอาญาโดนค่าปรับนู่นนั่นนี่ตามมา แล้วก็จะมีเรื่องของภาษีที่ต้องเสีย แล้วก็จะมีเรื่องของเบี้ยปรับที่คิดจากภาษี แล้วก็จะมีเรื่องของเงินเพิ่มก็คือดอกเบี้ยที่คิดจากภาษี เวลาคนจะวางแผนภาษีเนี่ย มันลดภาษีณวันนี้อย่างที่ผมบอกนะผมเนี่ยว่าเวลาคนวางแผนภาษีมันจะลดภาษีณวันนี้ครับ แต่การวางแผนภาษีที่ผิดเนี่ยมันมีโอกาสที่คุณจะต้องจ่ายเพิ่มในอนาคต มากขึ้นอีก จากสิ่งที่ไม่ใช่ภาษีนั่นคือไม่ว่าจะเป็นโทษ ค่าปรับต่างๆอาจจะเป็นโทษทางอาญาด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบี้ยปรับที่คิดเพิ่มจากภาษีเข้าไป หรือไม่ว่าจะเป็นเงินเพิ่มคือดอกเบี้ยที่มันคิดจากภาษีเช่นเดียวกัน ทางเลือกที่เลือกผิดแบบนี้คนส่วนใหญ่มักจะ มองผลระยะสั้นคือวันนี้ฉันไม่ต้องจ่าย แต่ระยะยาวเนี่ย พวกนี้มันกลับมาทำร้ายหนักกว่าเดิมนะครับ มันคือเรื่องเดียวกันนะครับทั้งยื่นทั้งวางแผนมันคือในกรอบในขอบเขตเดียวกันเลยคือ เรากำลังทำเพื่ออะไรเรากำลังทำเพื่อให้เราเสียภาษีน้อยที่สุดแต่วิธีการที่เราทำให้เสียภาษีน้อยที่สุดเนี่ยต้องถามตัวเองเสมอนะครับว่ามันมีความเสี่ยงในอนาคตหรือเปล่าที่มันจะทำให้เราต้องเสียภาษีมากขึ้น มันมีความเสี่ยงหรือเปล่าที่มันทำให้เราสูญเสียเงินมากขึ้นซึ่งหลายคนเลือกมองนะวันนี้เหมือนอารมณ์เลือกความสุขนะวันนี้ครับวันนี้ฉันลดได้ฉันจบเดี๋ยวอนาคตค่อยว่ากันโดนไม่โดนค่อยว่ากันพอไปโดนปั๊บเฮ้ยซวยว่ะโดนตรวจเอาอีกแล้วต้องจ่ายเพิ่มอีกแล้วแต่เราไม่เคยประเมินเลยครับว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราเลือกนะวันนี้เนี่ย มันทำให้เราคุ้มค่าในระยะยาวจริงไหม อันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากฝากไว้มากๆเลยนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ย มันจะทำให้เราบริหารจัดการเงินไม่เป็นแล้วก็เวลาคนเลือกแบบนี้เนี่ย เคยได้ยินประมาณว่าอยู่ๆโดนสรรพากรตรวจปั๊บแล้วเจ๊งเลยไหมครับ อันนั้นเพราะอะไรเพราะว่าง่ายๆเลยครับเพราะมันโดนภาษีบวกเบี้ยปรับบวกเงินเพิ่มบวกค่าปรับทั้งหลาย มันมากกว่าเงินที่เขาเคยมีฮะมันมากกว่าเงินที่เขาต้องเสียมันคือทวีคูณขึ้นมาแล้วมันเสียไม่ไหว กิจการที่ใช้คำว่านี้ดีกว่าคนที่ไม่วางแผนภาษีไม่จัดการภาษีผมเชื่ออย่างหนึ่งนะครับอันนี้แชร์ในมุมมองอีกอันหนึ่งคือคนกลุ่มเนี้ย คนที่เป็นแบบนี้แล้วกันมักจะเลือกที่จะไม่จัดการเรื่องการเงินของตัวเองด้วย พอไม่จัดการการเงินของตัวเองด้วยเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าทุกอย่างไม่ได้มีการวิเคราะห์หรือการมองในมุมมองของการเงินเผื่ออนาคตเท่าไหร่ อาจจะทำได้หรือไม่ได้อีกเรื่องนึงนะแต่ว่าส่วนใหญ่มันมักจะเป็นแบบนี้แล้วพอเป็นแบบนี้ปั๊บเมื่อโดนภาษีโดนประเมินขึ้นมาปั๊บหมดตัว หมดตัวปั๊บสิ่งที่สร้างมาจะเสียสูญหายไปทั้งหมดนะครับนี่คือประเด็นของเรื่องของการ ที่เราไม่ยื่นภาษีไปจนถึงการวางแผนภาษี อีกประเด็นนึงครับประเด็นสุดท้าย เวลาพูดถึงเรื่องยื่นภาษี เสียภาษีทั้งหลายครับ ผม อยากให้มองแบบนี้ด้วยคือมันจะมีภาษีบางประเภท ที่เรามีหน้าที่ยื่น กับภาษีบางประเภทที่เราไม่ต้องยื่นเขาจะประเมินเราเองยกตัวอย่างเช่น ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเราต้องยื่นแต่ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยมันจะแตกต่างกับภาษีอื่นๆนิดนึงคือมันจะมีเกณฑ์ของเงินได้ที่ต้องยื่น แยกกันนิดนึงนะครับตรงนี้ใครฟังคำว่ายื่นคำว่ายื่นเนี่ยอาจจะงงนิดนึงยื่นกับเสียเป็นคนละเรื่องกันนะ ไม่เสียภาษียังต้องยื่นภาษีนะครับ อย่างเช่นบุคคลธรรมดาเนี่ยยังต้องยื่นภาษีถ้าคุณมีรายได้ถึงตามที่กฎหมายกำหนดเช่นถ้าเป็นเงินเดือนอย่างเดียวปีนึงได้เกิน 120,000 คุณต้องยื่นภาษีแต่คุณไม่เสียภาษีอยู่แล้วแหละแต่คุณมีหน้าที่ยื่นถ้าไม่ยื่นมีความผิดความผิดของมันคือโทษอาญาโดยมีค่าปรับอะไรแบบนี้ แต่ถ้าเป็นพวกภาษีนิติบุคคลใครจดบริษัทอันเนี้ยต่อให้บริษัทคุณเจ๊งคุณไม่มีรายได้แต่คุณยังไม่ปิด คุณก็ต้องมีหน้าที่ยื่นแบบแสดงรายการภาษี ใครที่จดแวตภาษีมูลค่าเพิ่ม ทำผิด คุณก็มีหน้าที่ยื่นภาษี นั้นยื่นเนี่ยมีหน้าที่ยื่นหมดนะฮะ แม้ว่าจะไม่มีเหตุการณ์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้แวตผมพูดว่าทำผิดนะผมความหมายของผมคือไม่มีรายได้ยอดเป็นศูนย์ก็ยังมีหน้าที่ต้องยื่นครับพวกนี้มันเป็นหน้าที่ต้องยื่นแต่กลับกันภาษีบางประเภทอย่างเช่นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเราไม่ต้องยื่นอะไรเลยครับเรารอแค่ใบจากรัฐจากอบตอบทส่งมาบอกว่าเอ้ยเนี่ย ต้องจ่ายเท่านี้ ถ้าคุณไม่เห็นด้วยคุณอุทธรณ์ เห็นไหมฮะ ดังนั้นภาษีบางประเภท ไม่ต้องยื่นเขาประเมินมาเองแล้วไปจ่าย แต่ในฝั่งของภาษีที่เราคุยกันเนี่ยมันเป็นภาษีตามกฎหมายที่เรียกว่าประมวลรัษฎากรกฎหมายภาษีแล้วกัน มันคือสิ่งที่เราต้องยื่นแล้วก็ประเมินตัวเองนะครับอันนี้คือสิ่งที่แตกต่างกัน สุดท้ายท้ายสุดฮะ เล่าทั้งหมดแบบนี้นะครับหน้าที่ในการจัดการภาษี ในภาพรวมในตอนแรกที่ชวนคุยกันเนี่ยคำว่าไม่ยื่นจะถูกตรวจสอบย้อนหลังไหมผมสรุปแบบนี้ก่อน ไม่ว่าจะยื่นหรือไม่ยื่นถ้าคุณทำผิด คุณมีโอกาสถูกตรวจสอบย้อนหลังเสมอ ไม่ว่าคุณจะยื่นหรือไม่ยื่นก็ตามเพียงแต่ว่าการที่คุณไม่ยื่นภาษี มันทำให้โอกาสในการถูกตรวจสอบคุณมากขึ้นเรื่อยๆจากระยะเวลาที่ยาวนานของกฎหมายที่เขากำหนดไว้10ปี จากเทคโนโลยีในอนาคตที่มันมากขึ้นมันจะตรวจสอบละเอียดขึ้นมันจะดูแลเรามากขึ้นมันจะจัดการเรามากขึ้น มันมีโอกาสความเสี่ยงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีคำถามเมื่อกี้ทวนอีกทีนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาอีกนิดนึงคือสำหรับคนที่ บอกว่า ยื่นไม่ยื่นก็โดนตรวจเหมือนกัน หรือถ้ากลับตัวกลับใจยื่นแล้วจะโดนแบบโดนย้อนหลังอยู่ดีอย่างนี้ไม่ยื่นดีกว่าไหม ผมอยากให้มองว่าการทำถูกต้องนะวันนี้มันคือการทำหน้าที่ ของเรา เพื่ออะไรไม่ใช่เพื่อรัฐก็ได้เพื่อเราครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ข้อมูลตัวเองเพื่อที่เราจะได้ประมาณหรือประเมินจัดการพวกนี้ให้อย่างถูกต้อง แล้วก็เพื่อปิดความเสี่ยงเพราะระยะเวลามันที่ถูกตรวจสอบย้อนหลังมันจะน้อยลง โอกาสที่เจ้าหน้าที่จะเข้ามาประเมินแล้วแบบเราบอกเฮ้ยพี่ผมทำถูกต้องมาแล้วเนี่ยปี2ปีแล้วนะ พี่เห็นใจผมหน่อยเถอะมันมีเรื่องที่จะไปคุยกับเขาได้อันนี้ผมแฟร์กับสรรพากรนะคือเราไม่เล่นบทว่าใครเป็นพระเอกใครเป็นผู้ร้ายนะแต่ผมคิดว่าการคุยแบบนี้มันคือข้อเท็จจริง นั้นนี่คือสิ่งสำคัญที่ผมคิดว่าเราควรหยิบมาทำแล้วก็จัดการให้ถูกต้องครับ ถ้าใครยังไม่ยื่นภาษี หรือว่าคิดว่าตัวเองจะไม่ยื่นภาษีผมก็ต้องถามว่าเราคิดว่าเราจะ อยู่แบบนี้ได้นานแค่ไหน หรือเราตั้งใจว่าโอเคถ้าถูกตรวจแล้วเกมเลยอันนี้ก็เป็นเรื่องของ แต่ละคนที่เลือกกันนะครับไม่มีความดีหรือความชั่วไม่มีเรื่องดีหรือเรื่องร้ายแล้วกัน มีแต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำในเรื่องของภาษีคือเราทำยังไงก็ได้ให้เงินเราอะครับเสียกับเรื่องนี้น้อยที่สุด คำว่าเสียน้อยที่สุดก็คือ เสียเองน้อยที่สุดด้วยแล้วก็โอกาสที่จะถูกคนอื่นประเมินเนี่ยให้มันเสียเพิ่มขึ้นเนี่ยน้อยลงไปด้วยนี่คือในมุมมองที่แชร์กันวันนี้นะครับก็ประมาณนี้ฮะหวังว่าน่าจะได้รับความรู้หรือเปล่าไม่แน่ใจโหพูดมาซะยาวเลยแต่ว่าเชื่อว่าก็น่าจะมีประโยชน์กับใครบ้างนะครับ
ภาษีง่ายๆง่ายพร่อง